และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ งานเลี้ยงยังไม่เลิกลานะครับ เพราะวันนี้เราจะมาทำเมนูสังสรรค์ง่ายๆกันต่อครับ เป็นเมนูที่มีหน้าตาที่ดีแล้วก็รสชาติที่อร่อยที่สำคัญคุณผู้ชมอาจจะร่วมทำกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ เมนูเหล่านี้รับรองว่าจะสร้างสีสันให้กับงานเลี้ยงของคุณได้อีกมากทีเดียวครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ เวลาที่เรามีไข่เหลือในตู้เย็นเยอะๆนะครับ แนะนำครับ ต้มไปให้หมดเลยนะฮะ แล้วเราก็สามารถเอาไข่ต้มเนี่ยมารับประทานก็ได้ หรือจะทำให้เป็นอาหารสังสรรค์ในปาร์ตี้น่ารักน่ารักก็ได้นะครับ ผมจะทำ deviled egg นะครับ deviled egg สูตรนี้เนี่ยมีส่วนประกอบของปู แล้วก็มีส่วนประกอบของข้าวโพด ผมตั้งชื่อเป็นไทยๆน่ารักน่ารักว่าไข่ซาตานข้าวโพดปูครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยไข่ต้มเราก็แกะออกมานะครับ แล้วก็หั่นครึ่งครับผม อืม หั่นออกมาลักษณะนี้นะครับ ไข่แดงก็จะอยู่ตรงกลาง เอาละในการทำ deviled egg นะครับ เราก็จะล้วงไข่แดงออกมาครับ สำหรับเครื่องปรุงรสที่ผมจะใช้ปรุงไส้ไข่ซาตานของเรานะครับ ก็คือโอเบครับ โอเบนี่เป็นเครื่องเทศของอเมริกันนะฮะมีต้นกำเนิดเนี่ยโดยการที่ คนเยอรมันที่เขาอพยพเข้าไปอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นก็ประกอบไปด้วยเครื่องเทศหลายๆตัวนะครับ ซึ่งเขามีเรื่องเล่าว่าในช่วงหนึ่งนะครับที่เมริแลนด์เนี่ยนะฮะเขาต้องการจะโปรโมทเมนูเครื่องดื่มเขามีการแจกปูฟรีครับโดยการปรุงกับเจ้าโอเบเนี่ยครับปรุงง่ายๆนะครับให้ทานปูใส่โอเบเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะทำให้เครื่องดื่มขายได้ดีนะฮะอันนั้นเป็นที่มานะครับแล้วก็โอเบก็เป็นที่นิยมมาถึงทุกวันนี้ครับเราใส่โอเบลงไปนะครับประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาครับ ส่วนประกอบของ deviled egg ไม่มีอะไรมากมายนะครับมายองเนสครับ วันนี้นะฮะการที่เราเลือกใช้โอเบเพราะว่า deviled egg ของเราจะตกแต่งด้วยเนื้อปูด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็นำทุกอย่างนะครับมาบดให้เข้ากันครับใช้ส้อมก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดเรามีที่บดเล็กๆก็บดอย่างนี้นะครับไม่ต้องเกลือพริกไทยแล้วนะครับเพราะว่าในโอเบก็จะมีรสเค็มอยู่แล้ว บดจนส่วนประกอบของเราเนียนนะครับลักษณะประมาณนี้นะฮะ ถ้าต้องการเนียนมากเราก็นำไปผ่านตะแกรงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องครับเอาง่ายๆครับใส่เมล็ดข้าวโพดต้มสุกนะครับใส่ลงไปด้วยครับ แล้วก็นวดให้กระจายกระจายนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวไส้ที่เหลือก็คือเราแค่ตักใส่กลับเข้าไปในตัวเปลือกไข่นะฮะ เสิร์ฟในรูปแบบที่คุณผู้ชมชอบเลยนะฮะหลายๆคนเนี่ยก็เขาจะชอบเสิร์ฟในในช้อน นะครับวันนี้เราเสิร์ฟใน ถาดง่ายๆครับ เพื่อความง่ายในการทำงานนะครับ ผมจะใส่ไส้ในถุงบีบ เอาละแค่นี้เองครับแล้วเราก็บีบกลับเข้ามาครับ ในตัวไข่ นะฮะ ตกแต่งครับผมด้วยเนื้อปูฮะ ต้นหอมซอย แล้วก็โอเบอีกนิดเดียวครับ เรียกว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ รับประทานกับเครื่องดื่มก็ได้นะฮะ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้ไข่ซาตานข้าวโพดปูของผมก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ในงานสังสรรค์นะครับถ้าเกิดเรามีอะไรคำเล็กๆที่รับประทานง่ายๆ perfect ที่สุดแล้วครับผมจะทำเกี๊ยวซ่าปูเห็ดหูหนูทอดนะครับ ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะครับเป็นเมนูของทอดแต่ส่วนประกอบที่อยู่ด้านในเนี่ยล้วนเป็นส่วนประกอบที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเพราะผมจะใส่เห็ดหูหนูดำนะครับแล้วก็เกากี้ลงไปด้วยนะครับเห็ดหูหนูดำนะครับต้องบอกว่ามีคุณค่าทางอาหารเพราะมีสารอะดีโนซีนนะครับเป็นสารตัวเดียวกับที่อยู่ในกระเทียมอยู่ในหอมใหญ่นะครับจะช่วยลดความข้นหนืดของเลือดครับทำให้เลือดเนี่ย หมุนเวียนในร่างกายเราได้ดีนะครับซึ่งก่อนใช้เนี่ยนะครับเห็ดหูหนูดำมาในลักษณะแห้งเราต้องนำไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำออกมานี่พองมากทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำก่อนครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์นะฮะไม่น้อยหน้ากันนั่นก็คือเกากี้ครับเกากี้เนี่ย ต้องบอกว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากมีแร่ธาตุวิตามินมากมายนะครับยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับวิตามินซีเนี่ยมีมากกว่าส้มอีกครับเราใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะฮะ ก็เช่นเดียวกัน นำไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนครับ ส่วนประกอบพวกนี้ครับคนอยากจะบอกว่าเป็นส่วนประกอบที่ว่า เรามีติดบ้านไว้ได้เลยเพราะว่าเป็นของแห้งนะครับเวลาที่ต้องการใช้ก็เพียงแต่ว่าแค่แช่น้ำให้นุ่มจบแล้วครับกระเทียมครับผม รากผักชีใช้สองรากนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับซอยนิดหนึ่งแล้วก็นำทั้งหมดนะครับใส่ในครก พริกไทยขาวเล็กน้อยครับที่เหลือก็คือเราก็โขลกครับ เอาละครับเนี่ยฮะ ก็เนียนๆประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะครับอ่ามาเตรียมส่วนประกอบกันต่อครับ เซเลอรี่นะฮะเราใช้ที่ปอกผัก รูดผิวด้านนอกออกนะครับ น้ำมันครับผมตั้งกระทะนะฮะไฟอ่อนๆครับ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำมันงานิดเดียวพอครับ เห็ดหูหนูนะครับซอยครับผมซอยให้เป็นเส้นบางๆเวลาที่เขาเข้าไปอยู่ในไส้ของเกี๊ยวซ่าของเราแล้วนะครับ จะทำให้มีลักษณะกรอบครับ เอาละน้ำมันของเราร้อนดีแล้วนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ เซเลอรี่ครับผม เกากี้นะครับถ้านุ่มดีแล้วเราเทน้ำออกครับ ใส่ลงไปด้วยครับ เห็ดหูหนูครับผม ต้นหอมนะฮะซอยไว้ ซีอิ๊วขาวนะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนชาครับ ไฟต้องไม่ต้องแรงมากนะครับ ชิมแล้วก็ปรับรสด้วยเกลือนะครับ อร่อยแล้วเราปิดไฟเลยนะฮะเอาออกจากความร้อนใส่เนื้อปูลงไป ต้นหอมครับผม เสร็จแล้วนะครับก็เคล้าให้เข้ากันบี้เนื้อปูให้แตกเล็กน้อยพักให้เย็นลงระหว่างพักให้เย็นลงนี่เรามาทำตัวน้ำซอสกันดีกว่าครับตัวน้ำจิ้มนะครับจะคล้ายๆกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าทั่วไปครับแต่ผมเพิ่มมิติด้วยนี่ฮะอันนี้เป็นพริกเกาหลีนะครับโคชูจัง อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นโชยุครับโชยุที่ผมใช้นี่เป็นพรีเมียมโชยุนะครับอ่าหมักด้วยวิธีธรรมชาตินะครับจะเค็มกำลังดีครับ แล้วก็มีสีที่สวยด้วย น้ำตาลทรายครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูข้าวครับผม ใส่ลงไป ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลทรายและก็น้ำพริกเผาละลายเข้ากันดีนะครับ ชิมแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว พักไว้ตรงนี้ครับตอนนี้ไส้เกี๊ยวซ่าของผมก็เย็นลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาห่อกัน ลองดูนะครับอย่าเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินไปจะห่อยาก ทาน้ำรอบๆนะครับ อย่าไปประหยัดน้ำนะครับเพราะเราจะให้เขาผนึกปิดดี อ่าพับครึ่งครับ ก็ จับจีบสวยงามนะฮะ สักสองจีบก็พอครับ ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราวางพักไว้บนถาดก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องหาผ้าคลุมไว้อย่าให้เขาแห้ง ทำซ้ำครับ ไส้ข้างในของเราสุกดีแล้วนะครับดังนั้นเวลาที่ผมทอดเนี่ยเราจะทอดใช้ความร้อนสูงได้เลยครับ ใส่ลงไปทอดได้เลยครับ น้ำมันที่ร้อนเนี่ยเราจะได้แป้งที่ลักษณะเป็นพองๆนะฮะ แค่ทอดให้ด้านนอกสีสวยก็ใช้ได้แล้วครับ สังเกตนิดนึงนะฮะหลังจากที่เราตักขึ้นมาจากน้ำมันนะครับสีเขาจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเขามีความร้อนที่เสถียรอยู่ในตัวที่เราทอดนะครับ แป้งพองฟูกรอบน่ารับประทานมากนะครับ น้ำซอสครับผม โรยหน้าด้วยงาขาวเล็กน้อยครับบนน้ำซอส หาสมุนไพรหรืออะไรแต่งหน้านิดนึงก็ได้นะครับให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเพื่อการสังสรรค์ที่มีคุณค่าของเราและนี่ก็คือเกี๊ยวซ่าปูเห็ดหูหนูทอดครับ งานสังสรรค์ไม่อิ่มท้องไม่ได้นะฮะและเมนูหนึ่งที่ทุกคนชอบมีความเป็นสากลนั่นก็คือพาสต้านะครับแต่ผมจะทำพาสต้าที่มีรสชาติแบบที่หลายๆคนชอบนั่นก็คือว่าบางคนอาจจะชอบทานต้มยำบางคนอาจจะชอบทานคาโบนาร่าเราทำพาสต้าคาโบนาร่าต้มยำแล้วกันครับ ตอนนี้ผมเอ่อเอากระทะตั้งไฟแล้วนะครับให้กระทะของเราเนี่ยค่อยๆร้อนเอาเบคอนลงไปเป็นลวนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เราต้องการจะค่อยๆเอาน้ำมันเนี่ยออกมาจากตัวเบคอนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบของเอ่อที่จะเป็นรสชาติต้มยำนะฮะของทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้แบบสดๆนะครับก็จะมีตะไคร้นะครับ อ่าครับ ไม่ต้องซอยจนละเอียดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโขลกก็สักสามช้อนโต๊ะนะครับ ข่าก็เช่นเดียวกันเราซอยเป็นแว่นก่อนจะทำให้ ทำงานได้ง่าย สัดส่วนของข่านะครับจะน้อยกว่าตะไคร้สักเล็กน้อยก็ เรียกว่าถ้าเกิดตะไคร้สามช้อนโต๊ะข่าก็ สองช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับใบมะกรูดครับผมใบมะกรูดนี่เราก็ เอาแกนกลางออกนะครับ พริกครับผมพริกก็สามเม็ด นำสมุนไพรเหล่านี้นะครับใส่ลงในครกครับ เกลือก็ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชานะครับโขลกครับผม สมุนไพรเหล่านี้นะครับที่เรานำไปโขกเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยทานได้หมดเลยนะครับดังนั้นผมจะไม่โขกให้เป็นเอ่อเป็นน้ำพริกขนาดนั้นนะฮะจะโขกให้พอหยาบๆแบบนี้ก็พอแล้วเวลาที่เราทานเข้าไปจะได้ยังมี texture อยู่นะครับเอาละเราพักไว้ก่อนกลับมาดูเบคอนกรอบของเรานะครับ น้ำมันค่อยๆออกมานะฮะ อย่าใช้ไฟสูงนะครับไฟสูงจะติดกระทะนะครับ แล้วก็เบคอนจะไหม้เกิน ไฟอ่อนๆนะครับใจเย็นๆนะฮะให้เบคอนของเรากรอบในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันผมใช้เส้นเฟตตูชินี่หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณสองร้อยกรัม ก็เศษสองส่วนสามของห่อนะฮะ เรียกว่าได้ประมาณสัก สองที่แบบ ฝรั่งทานถ้าเป็นคนไทยก็ได้ สามที่นะฮะใส่เกลือลงไปด้วยครับใช้เวลาในการต้มเจ็ดนาทีให้ได้ระดับออเดนเต้นะครับ แปลว่าหลังจากนี้เจ็ดนาทีเมนูของเราจะเสร็จนะฮะ กลับมาที่ คุณเบคอนของเรา ว้าว กรอบสวยเลยครับเรานำออกมาพักครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่ใช้ผัดเบคอนเนี่ยนะครับ ในการ ผัดตัวสมุนไพรของเราครับ น้ำพริกเผาครับผม ใจเย็นๆค่อยๆผัดไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะครับเรามีเวลาอีกต้อง เกือบเจ็ดนาทีนะครับระหว่างที่เราคอยเส้นของเราสุกนะฮะระหว่างนี้นะครับคาโบนาร่าเราใช้ไข่ สองฟองครับ ชีสครับผมพาร์มาซานนะครับ คาโบนาร่าเป็นเมนูที่อุดมไปด้วยไข่นะครับชีสพาร์เมซานแล้วก็พริกไทยดำนะฮะ มะนาวนะฮะเอาไว้สำหรับเสิร์ฟครับ เอาละเส้นของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ ผมเร่งไฟเลยครับ อตอนนี้หอมดีแล้วครับผมใส่น้ำลวกเส้นลงไปนะครับสักกระบวยหนึ่งครับ น้ำลวกเส้นจะช่วยดึงพวกรสชาติต่างๆที่อยู่ติดอยู่ตามกระทะนะฮะ ให้หลุดออกมา อารมณ์ประมาณล้างกระทะนะครับ โอเคครับเส้นตอนนี้นะครับจะได้แล้วครับ เข้ากับตัวซอสครับ เอาแล้วล่ะปิดไฟครับผมเอาออกจากความร้อนครับ เราได้พาสต้าต้มยำแล้วแต่ยังไม่ได้คาโบนาร่านะฮะ ไข่กับพาร์เมซานครับ ใส่ลงไปเลยครับ จบครับ เสร็จแล้วฮะ เราใช้ความร้อนที่เสถียรอยู่ในนี้นะครับ คนให้สุกดีครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อืม ชีสกับ ต้มยำเข้ากันหรือเปล่า อ้าว ต้องไปลองดูนะฮะ โอเค เบคอนครับ มะนาวครับผม อาจจะแต่งด้วยช่อสมุนไพรสวยๆช่อเล็กๆนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูสังสรรค์ดีๆที่ผมนำมาฝากนะครับ คาโบนาร่าต้มยำครับ เมนูสุดท้ายเป็นเครื่องดื่มง่ายๆนะครับ ผมจะทำเมนูช็อกโกแลตโซดาครับ ในการทำช็อกโกแลตโซดานะฮะ อารมณ์เดียวกับอิตาเลียนโซดานะครับ แต่แทนที่ตัวน้ำเชื่อมของเราจะเป็นรสผลไม้เนี่ย เราจะทำให้เป็นรสช็อกโกแลตครับ การที่เครื่องดื่มของเราจะมีรสช็อกโกแลตได้นะครับ เราจะใช้ผงโกโก้เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ย ผมเลือกเป็นตัวสีเข้มนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ชั่งตวงออกมาไว้ก่อนนะครับตัวโกโก้ออกมานะครับ ห้าสิบ กรัม ใส่น้ำตาลลงไปครับผม เก้าสิบ กรัมนะครับ คนน้ำตาลกับผงโกโก้นะฮะ น้ำตาลทรายเขาจะช่วยให้ตัวโกโก้เนี่ยแตกตัวได้ดีครับ ใส่ลงไปในหม้อนะครับที่มีน้ำนะครับ จุดเด่นของตัวช็อกโกแลตโซดาคืออะไรครับ ก็คือสำหรับบางคนที่อยากทานเครื่องดื่มที่มีรสชาติของช็อกโกแลต แต่ไม่ดื่มนม แล้วก็อยากทานเย็นๆ ชอบเครื่องดื่มที่ซ่าๆต้องบอกว่าเป็นทางเลือกนะครับ เป็นทางเลือกของน้ำอัดลมนะฮะ ที่ มีความน่าสนใจนะครับ ใส่กลิ่นวานิลานะครับ เล็กน้อยครับ แล้วก็นำมาตั้งไฟ พอร้อนดีแล้วนะครับ เรายกออกจากความร้อนครับผม แล้วเราก็พักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็เพื่อความสดชื่นเย็นฉ่ำนะครับ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนใช้ครับ ที่เหลือก็เป็นโซดาฮะ เราสามารถใส่ผลไม้ลงไปด้วยได้นะครับ ส้มนะฮะ หรือจะเชอร์รี่ก็เข้ากันได้ดีนะครับ และนี่ก็คือเครื่องดื่มสำหรับงานสังสรรค์ง่ายๆครับ ช็อกโกแลตโซดาครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับและนั่นก็คือเมนูสังสรรค์ง่ายๆที่ผมนำมาฝากนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ไอเดียใหม่ๆ เพื่อไปเพิ่มเติมให้อาหารของคุณมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้มีงานเลี้ยงที่สนุกครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูในรูปแบบไหน แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุง ง่ายนิดเดียวเลยครับ กดเลยครับ ปุ่ม subscribe ครับ